ไปดีพี่น้องเบิร์ดสกูทุกคนพี่น้องมากินต้มไก่เด้อพี่น้องเด้อ
มาถึงกัน
ฝีมือตาอ้นแจ่วกะนายเห็ดพี่น้อง ไก่ต้มข้างในเนาะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเพลพี่น้องข้าวเที่ยง กับตาอ้น
มาเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีจ้า
เป็นต้มไก่สุกินพี่น้องมาเนี่ยกัน ไก่เดี๋ยวแนวมันอ่อนๆครับไก่
ดีใจ หัวลายเลย
มาเด้อพี่น้องเด้อ
อีกคนนึงน้องปิคาโต้ ปิคาโต้
เด้อบ่าวอุ้ย
สบายดีพี่น้องมามาสวัสดี
กินแล้วนะกินแล้ว กินแล้วได้เนี่ย
กินกับแจ่วบอง
ใส่สมุนไพรพี่น้อง
เขาเห็นกัน
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดี
เขาเห็นแกงหน่อไม้อยู่พุ่นกันทำแกงหน่อไม้ของเขาอีก
จำแจ่วแซ่บอยู่
จะมา
คือลองไม่กี่แจ่ว
เอาเลยเหยียดเอาเลย
มาจะได้กิน
เดี๋ยวน้อยเรานอนยังบุตื่น
สมุนไพรมันนัวนะ
นอนดนนะ แม่มันก็ไปเท่าแล้ว ไปชวันแล้ว
มันคนขาวเนาะมันใส่
เรื่องใบมันก็ โอ้ของแท้
ไอ้อุ้ยแล้วว่าลูกข่อยด
ดำแดง มันใหญ่จังหน่อยก็เป็นดำแดง
คนสองสีเบิ่งคือขาวเบิ่งคือด
คนดำแดงนี่ฮะ
น้องผีมันบริดำแดง
น้องลุงคือ
ำหักไปอยู่ในดอกไม้คือยังขาวนะ
ขาวแดง
จามน้ำบอกเลย ไปวะ จามน้ำบ่ อย่ายึดหูมันเจ็บโตหาหนุ่มโตหูนั่นนี่ เนาะ
แห้งลงไก่ด้วยเนาะ
แต่ว่าจะไปลงน้องสแปงมันนี่อื่นอะไรจังไป
ไปซื้ออยู่บ้าน
ไอ้จุดนี้แล้วก่อนจะเอาขับไปลงน้ำ
ตัวหนึ่งหัน65 70ได้เดี๋ยวนี้ค่ะ
มืออื่นมืออื่น
เนาะไอเต้ซื้อตลาด65ต่อ
ยังสิไปโรงงานอยู่2 โมงครึ่ง2 โมงตรงกูยังสิไปโรงงานอยู่
เวลาผู้โอ่งซื้อในบ้านเนาะ
ไก่ผู้โอกคนนั้นเอามา
บอกทำห้าม
ตัวซีมันอ่อนอ่อนเลยแบบ มันหยาบนะ
เบิ่งนะซื้อไก่เงามากินแล้วติดไก่ช่วงนี้เราพอแห้งอีกแล้วเดี๋ยวต้มกูมือเราได้ เออ
คำว่าโอ่งมันหมายความว่าใหญ่ ผู้โอ่งแบบผู้ใหญ่
ไก่ เออผู้โอกเลยใหญ่เลยแล้วผู้โอก
แบบไก่ผู้โอ่งเฮาเลย
นี่
ว่ากระจับกูหัว
นี่เลย
เอามันภาษาลาวมัน
จะกินมือนะจะกินมือนะเว้ย บ่กินนะมือนะเปียกเมื่อละเสือนี่ป้าสูเปียกเมื่อละเสือนี่ป้า เปียกเมื่อละชุดมักขนาดได้แบบนี้เลยเออเพิ่งนึกว่าแต่จีเด็กน้อยซำนี้เนาะเอาย่อคือมันก็
เปลี่ยนต่อไปเบื้องไหน
มันก็ตกใจแหละอันนี้ ว้าเดี๋ยวเผาซับโอ้ยเบิ่งแต่คนโอ้ยโอ้ย
ม่วน
ความมันมึนนะมึนแท้มึนว่านะเพิ่นเออเออ
พี่ก็บ่อยากได้แล้วเด้อ นักประตูมัน
พร้อมหมดเลย
อ้วนอ้วน
เย็นลมครับ
พี่ข้าน้องขอบมัน
มันอ้วนอันนี้นี่
อันนี้จะปากคือว่าแซ่บเลยยำยำยำคือเค้กบ้านนี่
มื้อหน้าเราซื้อกันแบบนี้มาปลาไว้
ต้มเข่าเท่าไรก็บ่ย่าง
มันนั่งกินนะ ก่อนกรึบก่อนแล้วก็แล้วแบบนี้
ต้องไปครัวแล้วต้องไปนั่งเบิ่งแล้ว
เนาะ
ค่อยว่าอยู่ซื้อต้นตามใหญ่ๆนี่แหละมาให้
ตรงตรงตรง
กินต้องไปเข้าแล้วง่วงลงแล้ว
ไม่ได้
ตามคนปูนนี่แหละมาให้ลูกจะลอย
คงเบงลงเลย
เห็นบ่เพ่นี่นี่นี่บอลเขาแคสอูให้มึงเพ่นี่เห็นแล้วนี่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 บอลเขาแคสอูให้มึงนะ
เขาฉีดบ่เต็ม ฉีดเลยคนหนึ่ง บ่แม่นเต็งน้ำคือคำนั้นหนึ่งนะ
ไปมา
ชั่วโมงหนึงแห้งบ่ดีใจนี่บ่แห้งที่
บ่
เออชั่วโมงหนึงบ่แห้งแล้วโอเคแล้วนะ
กระโตกกระโตกก็เลื่อน
เออเออเออ
คือมันยิง
พี่บ้าพี่บอกฉันมาพี่เด้อว่าพี่ เก็บเงินบ่
แทนที่เขาจะถามอยู่พี่ว่าเพิ่นไปถามเขา
อยู่พี่บ่
เราค่อยไม่ใช้ของค่อยไม่ใช้ของ
ค่อยว่าพี่
โซ่ก็เริ่มล่มกันก็แบบนั้นแหละ โซ่
ค่อยไม่ใช้ของ
เก็บเงินเยอะขนาดอ่อนใจเอ้ยก่อนไง
ต้องตายวะ
คนตายแล้ว เก็บดู
ครับเบิ่งเบิ่งมึงบ่นะครับ
นางอ้นก็ได้ง่ายสมโนมาพี่แล้ว
ตั้ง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 
ต้องเห็นสมโนต่างหากของผมเมียที่เรา
เป็นเพื่อนในซานแล้ว
เฮ้ยหัวลายๆนี่นะดู
คอยเห็ดตั้งแต่คนบ่มีเฮือนเลยมันอยู่บ้านนั่นเอง
เหมือนว่า
เขามาอยู่ของแถวคอยเห็ดรถ
เอาเฮ็ดได้บ่เจ้าบ่มีเลขเอื้อน
ได้ เอ้ยเห็ดตั้งแต่เอิ้นอยู่ห้องแถวพี่
สัมมโนมันก็ได้แหละ
สมโนเรื่องบ่ได้
เจ้าสิอยู่บ้านนะจะขึ้นแต่บ่มี
แม่นอยู่เฮ็ดได้มีเฮือนก็เฮ็ดได้บ่
ได้
เข้าเด้อ
เฮ็ดเลยโจ้ไป
มากินข้าวมั้ย
เขาถามจะคุ้มหน่วยซื่อๆกันแล้ว
แล้วถามเราของผม
เก็บเงินยังค่ะ
เงินประกันภัยไปไหมปีหนึ่ง10,000
ประกันไฟใหม่
เออ
ได้ให้ก่อนนายอ้น
ไหวไปเอาเครื่องเอาไปซอกเฟืองมาจูดแล้วก็ไฟใหม่แล้วเจ้าก็ต้องมาจ่ายเอามา
คุ้มก็บ่คุ้มค่าหรอกเขาจะให้อัน
บ่จูเอาเฟืองมาจูดนี่นะจูด
เออ
เอาเฟืองมาจูดนี่นะ
ไม้สิเนาะ
ไฟไหม้
มันที่บ่ได้หลายดอก
เนาะเนาะตะเมฆเนาะ ไอ้ตะเมฆแล้วเป็นคนจูดเฟือง
ใหญ่จริง
เนาะ
อ้นน้อยอ้นใหญ่
อ้นน้อยได้นั่นนะ
เพื่อประกันภัย
อดน้อยนะอด
เงินมึงบ่ตัวนี้นะ
ประกันภัยแต่งตั้งมาใหม่
อันนั้นบ่
รุ่น
บ่เฮากูเสือดำน่ะ
แค่ห่วงเลย
ประกันภัยรายปี
กูละล่อนี่แล้ว
ก็ล่อแล้วเนาะ
เออกูละล่อนี่แหละผัวก่อย
หาก็ได้หาก็ได้แดงต้องก็ได้
กูละล่อนี่แหละผัวก่อยนะ
ล่อแล้วมึงเอาล่อล่อกันเนาะ
ขายย่องเอาเงินแม่เอาเงินให้แม่
แต่โอ้
ขาวกับขาวเบิ่งกว่าขาวกูหมูเลยนี่
โอ้ยดำดำกาหายากได้ คนข้าวจะเป็น
มาขยอก
เดี๋ยวเอาเงินมาขายย่องแก้แดงพ่อกับจูบมัน
ไปลงเลยจังหันจังเพลนนี่จะเก็บเงินเอา
หัวมันจะเป็นลายเป็นบานเป็นบานเขาแทงหมดเลย
อยู่บ้านเฮาอ่ะพอสิผากเงินก็ต้องได้หาบเนาะเขาหอกคิวตัวเองหาบโน่น หาบใส่กระตันหันลงไปจากหันน่ะตอนเช้าตอนเพลน
ตึ้งตึ้ง แล้วทีมันจะตกใจเลย
แม่เราถือวัดประหัตถูกวัดประหัต
ใจช้ำด้วยตึ้ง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 
ภาคเบื้องนั้นบาง
มันพาดอยู่นี่กะ
บอก แม่ถือวัดประหัตได้
ไปอยู่น้ำกาวบ้าน
มึงมาอยู่นี่สิวันพาด
ว้ายข้าตกลั่น
เขาใส่มือเดียวกัน
ขาวใหญ่ๆเนาะ
มันหัวเลยเฉย มักให้ยอก
เขาแปลงเรายังบ่ได้เห็ด เพราะว่าเฮือนเรามีแหละ จนผู้แรกจนนางน้อยได้ผัวผู้แรกจังเห็ดเห็ดของนางน้อย
ลงตัวนี้
กมโนอยู่ในนี่
บาง
ตรงน้ำมาทำ
คนยุ่งกินแล้ว
เขาแปลงเราก็มีแล้ว
ลูกเสียลูกเสีย
น้อยได้ผัวผู้แรกจังได้เห็ด
แล้วจอด
เลยกินผู้เดียวแล้ว
เห็นแต่ผัวบ่เห็นเมีย
กินน้ำบ่เย็น กินน้ำบ่เย็นบ่
น้ำบ่เย็นนะ
ไปยังไงเห็นคนเลย
จะทำก็ออกไป
คือบ่ได้รถ
ยับเขา
รถมันยังมันห่อแน่เลยครับน้ำมันมาใหม่ จะแห้ง
ทำไปแล้วอมรมากเลยนอนดิ่ง
ได้รถ
บ่ต้องเมื่อ
ลงบ่ายว่า เพราะว่าผมมันยับเป็นผุหลายๆเป็นอย่างเงี้ย
เปิดชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ตอนแรกก็เปิด
โอ้ยเปิดรถ
โจกโอ้ยโจกแล้วเหรอ
แห้ง
มันนี่คือบัวเย็นทุกวันเนาะ
วานมันขึ้น
เรื่อง
ลมอากาศพักก่อนตอนแรกมาแห้งครับ
เขาหับประกันเรื่องน้ำเรื่องในบ่แห้งหรอก
บ่เห็นจะคอยก็ได้เนาะ
เอาแล้วดูกัน
ไปมหาไซเขาว่าเมื่อไปมหาไซเขาว่าป้อเขาท่วงพวกกันพดน้ำอยู่นะเขาท่วง
เอามันก็ใหญ่พร้อมกัน
ป้อมีแต่ซากหลังเขา
แม่น
เออ
ผู้สาวยืนน้ำก้อนให้เพิ่นก็จับปรับได้น่ะ
เอาล่ะ
แม่จีก็เรียนนะ
เขาว่าพวกเขาหดน้ำเขาสีดน้ำ
มาฮอดตะแคก
มีแต่ซากกูนะเขาสีดน้ำ
มาฮอดตะแขกเพิ่นก็เจ้าหดน้ำเต็มอยู่บนทางตะแขก
เออ
ผู้สาวก็ยืนน้ำก้อนเพิ่นก็จับปรับเลย ดิผู้สาวน้ำก้อนน่ะข่อยปะ
แล้วก็
มีเสนาเลย
แม่นเบิด
บอกว่าเบิร์กูจะจอดรถแต่เขาหดน้ำพวกนี้ก็ว่าเห็นบางนั้นมันท่วมป้ามันมีแต่ซากเนาะ
เอาสาวนอมก็อ้วนเฮาก็อ้วนเด้ผัวเฮาอีก
ตัวผูลังคนเหรอโอ้ย
เนาะตี
เลิกกูเจ็บเจ็บ
ปังปัง
ลางคน
ใส่นอนเลย
ยับเข้ามายับเข้ามาแล้วเด้อ
ปังปังปังมันมีแห้งเฉย
ยอมรับบ่รู้บ่ตูนเด้อบ่รู้แล้วก็อันนั้นนะ
โอ้บ่หอดเลยวะ
เอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โนคมวนผสมกับใบกัญชา บ๊ายบายพี่น้อง
บ๊ายบาย